เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเกมมนตราต่อจากไลฟ์เมื่อวานนะครับ มาดูกันว่า Demo มันจะจบลงตรงไหน เราจะ มีชีวิตรอดจนถึงจบ Demo ไหม เดี๋ยวนะ save ตรงไหนเนี่ยเอายังไม่ออกจากบ้านเหรอเซฟ อ๋อออกมาแล้ว ตอนนั้นไปหยิบกุญแจจาก หุ่นตัวนี้ เอ๊ะงั้นเราออกนอกบ้านยังไงยังไม่ออกเหรอ เรา ลงรถแล้ว เข้าบ้านนี้ไม่เป็นไรเล่นต่อเลย เราจะเข้าไปในบ้านที่มีตุ๊กตาอยู่มากมายนะครับผม แล้วก็จะพบว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่แปลกพิลึกนะครับก็คือมีคนคนเดียวแต่ว่าอยู่กับตุ๊กตานะครับแล้วก็จะเห็นว่าสภาพบ้านนี้ค่อนข้างรกเลย ไม่แน่ว่าอาจจะไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเช่นกัน ทีนี้ก็เราก็จะมาลองดูกันนะครับประตูนี้คิดว่าเป็นประตูล็อกครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นไปเหมือนจะ เหมือนจะสามารถเปิดได้แค่ประตูเดียว เอานี่ไงห้องที่เราล็อกเมื่อกี้ไหม แล้วก็นี่ของให้สำรวจ ซึ่งผมไม่ถนัดเกมแนวนี้แล้วก็ไม่อยากจะถนัดด้วยเพราะฉะนั้นผมจะ รีบๆทำให้มันจบๆให้มันจบที่ไลฟ์เรา เวลาตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมเวลาในเกม ประตูนี้เปิดไม่ได้ ปลั๊กไฟยังเสียบอยู่ สมุดอะไรไม่รู้สภาพเหมือนกับอ่ายังมีคนอยู่นะครับผมเท่าที่ดูคร่าวๆแล้วเฮ้ยตรงนี้เราไม่เคยมา เสียงอะไรเสียงอะไรไฟตก ไฟตกไม่ใช่เรื่องใหญ่ไหมทุกคน ไฟตกไม่ใช่เรื่องใหญ่
อาจจะไม่ใหญ่ เขายังไม่ดับ
เสียงอะไร วิทยุอ๋อวิทยุฉันเกลียดวิทยุในเกมผีจริงๆเลย ว่าแต่นี่มองอะไรอยู่อะ มันจะตุ้งแช่ไหม ดูตันแล้วอะ อย่าบอกนะปีนหน้าต่างได้ มีระบบปีนหน้าต่างจุกผีด้วยเอ๊ะเอ๊ะฉันเกลียดวิทยุในเกมผีจริงๆเลย ว่าแต่นี่มองอะไรอยู่อะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้านี่ใช่ตัวเมื่อกี้ไหม
เหมือนเหมือนมาดัก เหมือนมาดักเลย
มันใช่ตัวเมื่อกี้ไหม
เผลอๆเข้าไปใกล้ก็คือมี มีมีจ๊ะเอ๋อะ
เดี๋ยวนะเจ็ดสิบสามไรเซนบัตทอน ได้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  ฮะ เฮ้ยอะไรใครเอาขวดเสียงเอฟเฟกต์ จบตรงนี้ปะ มันดูตันแล้วอ่ะ อ๋อ Another door ประตูลับอีกที่ ไป ก็ลงเลยแล้วกัน ลงได้ลีลามาก ขอบคุณครับ มุมกล้องก็จำกัดตามคอจริงๆของเรา เราว่าจบตรงนี้แหละ ตาว่าไง เมื่อวานเล่นไปครึ่งชั่วโมงละ มันจะจบตรงนี้หรือไม่
อาจจะจบที่ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห จบที่ชั่วโมงครึ่ง มีห้องนอนด้วย ฐานใต้ดินมีห้องนอน มีจุดเซ่นไหว้ มีอะไรต่างๆนานาพร้อมเลยแบบ นี่เป็นบ้านกลางป่าจริงดิ บ้านกลางป่ามันต้องมีอะไรพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นสิ
เออ
หมุนได้
Puzzle อ่า Puzzle ง่ายๆ แบบนี้ยังพอได้อยู่ นี่ไง เออ นี่นี่นี่ แล้วก็ เฮ้ย เมื่อกี้ปะ ใช่ปะ
คืออะไรอะดูไม่ออกอะ
ไม่น่าใช่
<chuckles>
นี่ นี่มากกว่า
อุ้ย
อุ้ย
ได้ด้วย หนึ่งเหรอ
number the
ปุ่มหนึ่ง
ปุ่ม
คีย์บอร์ดเหรอ
หวังว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้ คือ <laughs> port hole มันเยอะจนไม่น่ากลัว get ปะแบบ feel แบบว่า เรามาทำอะไรที่นี่
เหมือนให้มาไขปริศนาแล้วก็มี jump scare อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจอกับอะไร
เกลียดการค่อยๆผลักประตู
ตอนมาไม่ใช่แบบนี้ ตอนไม้กวาดนี่จำได้ จำได้ปะที่ปัดที่เราบอกว่าเปิดไม่ได้อะ
อ๋อไอห้องที่เปิดไม่ได้สินะ
นั่นน่ะมีดปะ ถ้าต้องวิ่งวิ่งทางไหน บนหรือล่าง ถ้าเป็นหนังผีวิ่งบน ถ้าเป็นคนวิ่งล่าง
เตรียมตัวเฮ้ยยังมีได้
ฮะ ได้เหรอ
ใช่ปะ
ไม่ได้
หรือว่าไม่ได้ ออกไม่ได้ตกใจแล้วก็ยังไม่ได้
ไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าไปนี่อาจจะเด็กหายแล้ว เนี่ยห้องเดิมเลย ที่มีปลั๊กไฟ มีหนังสือแดง มีเด็กอยู่ตรงนี้ เราควรจะไปบนหรือไปล่างอะ เอะ
เอออ่ะ
เราว่าล่างน่าจะมีเรื่อง
<chuckles> น่าจะวนก่อนดีกว่า <chuckles>
ลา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 
แต่น่าจะตาม น่าจะตามไปห้องนู้นอยู่ปะ
ไม่รู้ ต้องลองดู ยาลาไนกาตืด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 
หันหลังมาแล้วเจอนี่ฮามาก
ฉันละเกียดเสียงวิทยุจริงๆเลยไม่มีอะไรนะ
ไม่มีให้ปิดเหรอ
มันน่าจะต้อง event trigger สักอย่างหนึ่งอะเพื่อที่จะไปต่อนั่นก็น่าจะ อะไรอะเมื่อกี้เราวิ่งลงบันไดเหรอ น่าจะห้องล่างนี่แหละ
เอาล่ะได้เวลา
เมื่อกี้ไฟมันตกตรงนี้
ได้เวลาไปเจอแล้วล่ะ
อ๋อเราต้องหากุญแจนี่หว่าต้องหากุญแจห้องนี้ อ๋อ
มันล็อก
เสียงอะไรอะ
สงสัยจังว่าอะไรอ่ะสงสัยว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ
เสียงอะไรอะตีนปะ
โอ้ ได้ยิน
เข้าไปไม่ได้ใช้ความคิดที่ดีนะ
แต่ถ้าอยากจบก็อาจจะต้องเข้าไป
อ่าเราต้องหากุญแจจากบ้านหน้าสยองเมื่อกี้
และไอ้ปุ่มหนึ่งเมื่อกี้เอาไปทำอะไรได้
อ่า กด บี ไม่ได้ด้วยกดอะไรอะ ไม่รู้อะ น่าจะต้องนี่ปะ
<laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองเอ้าแล้วรหัสรหัสอะไรอ่ะ
โอ้โหแล้วรหัสอะไรใช่ ตายแล้ว ไม่ชอบเกม puzzle เลย
กราฟ
แปดเลขแปดกับเลขสองเต็มเลยอ๋อมันเป็นวันที่อะเนาะ
มันเป็นเออปฏิทิน
มันเป็นปฏิทินอ้าวนี่ไงเด็ก เด็กล้มอยู่ คอหลุดด้วย ประตูนี้เปิดไม่ได้ประตูในห้องทีวีเปิดไม่ได้ คุยอะไรกันอยู่ครับ อันนี้ของดอง รหัสผ่านลองลองอันเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเกิดใส่รหัสผิดจะโดนจ้วงปะ
อาจจะไม่
มาลอง แปด เจ็ด สองหนึ่ง
เจ็ดแปดสองหนึ่ง
ไม่ใช่จริงด้วย
ลองลองลองให้ลองให้ครบอีก เพราะว่า
เนี่ยมันมี นี่อะไรอ่ะ เจ็ด เจ็ดอะไรห้า
โอ้โหถ้าถ้าเป็นดูอันนี้จริงยากนะเนี่ย เจ็ดอะไรหนึ่งห้าเจ็ดสามหนึ่งห้า
เจ็ดสามหนึ่งห้าแต่ว่ารหัสผ่านต้องมีเลขหนึ่งอยู่แล้วอ่ะไม่งั้นมันจะมันจะให้เลขหนึ่งเรามาทำไมอ่ะ
หรือเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้า ใช่
เฮ้ย แล้วใช่ด้วย เฮ้ย โอ้โหมันมันใกล้กว่าเดิมปะใช่มันใกล้กว่าเดิม
ใช่มันใกล้กว่าเดิม โอ้ my god คุณพี่เมื่อกี้คุณพี่ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
แล้ว เอออะไรเรายังฉลาดขนาดนี้
โอ้ my god แล้วเขาถือ ไม้ปัดฝุ่น
ไอไอไอถือถือมีดเนี่ยน่ากลัวแต่ถือไม้ปัดขนไก่นี่
ไม้ไม้ปัดขนไก่อะ
กุญแจ ปิดแล้ววิ่งปิดแล้ววิ่งคำถามคือไปทางไหน
กุญแจไอ้ ทาง ขวาขวาขวาห้องขวาห้องขวาเมื่อกี้
แบบหันหลังตรงถ้าหันหลังตรงข้ามคือห้อง save ใช่ปะ
เอ่อ
หมายถึงว่าอ่ะตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้หันหลังอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของเรา
ตรงข้าม หันหลังหันหลังแล้ววิ่ง
หันหลังแล้วตรงเลยใช่ปะ
หันหันหลังแล้ววิ่งแล้วซ้ายอ่ะแบบเอียงซ้ายอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเอียง <laughs> วิ่งเอียงซ้ายใช่
นี่เหรอ ไม่ใช่นี่ห้อง save พูดถึงแล้ว save ก่อนได้ไหม
เออ save ก่อนนะ
อ้าวนี่ไม่ใช่ห้อง save นี่ห้องห้องลับไปเฉย เอ่อซ้ายไหนอะนี่เหรอ
เนี่ยขวามืออ่ะขวามืออะขวามือ
เอาขวามือโอเคตามที่บอกตอนแรก
ใช่ใช่
วิ่งเลยวิ่งเลยเออโอเคโอเคโอเค
โอ้
โอเคไม่รอดละนี่แหละจบ demo ฮ่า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 อร่อยลุงเลยอร่อยลุงเลย
อะไรอ่ะ
อะไร
Is you really แกจริงๆด้วยอะไรอ่ะ
ออกไปออกไป
ไปนะ
แล้วมึงทางออกมึงอยู่นู่นไอ้โง่
ไม่ คือหาที่ซ่อนก่อนเหรอมั้งแล้วยังไงต่ออ่ะ โอ้โหมีให้ไป
โอ้โห สมแล้วที่เป็นเกมสยองขวัญ เราจะทวนใหม่นะครับเมื่อกี้ คือคือในความคิดเราอะอ่ะลุงล้มแล้ว ขอข้ามหน่อยแล้วกัน ไหนๆทางออกไหนๆก็มีกุญแจแล้วทางออกก็อยู่นู่นแล้วข้ามลุงไปเปิดกุญแจน่าจะทัน แต่เข้าใจแต่ตกใจตกใจ
มันไม่ให้ไปไงใช่
ตกใจ และลุงก็ไม่พังประตูด้วยนะ
เออสติเนาะ
ลุงสามารถพังประตูที่มีเหล็กกั้นได้แต่ว่า
นั่นสิ
แต่ว่า
โอ้ my god
โอ้โห สวัสดีครับโอ้ยมองใหญ่เลย มองอย่างเป็นมิตร
เออเออ
มืออ๋อเป็นเหมือนกับช่างแกะสลักหุ่น
อ๋อทำหุ่น เออเดี๋ยว่นะเมื่อกี้มองทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อา คิดมากคิดมาก คิดมากไปเองหรือเปล่า
แล้วหุ่นทุกตัวคือมองตามอ่ะคือ
คิดมากไปอุ้ยทางแคบๆคิดมากไปเองหรือเปล่า
จิต แคบมากมีปะ ต้องเตรียมมา
ฉันได้ยินเธอ ฉันได้ยินเสียงเธอ
ชิด
เธออยู่นี่เองเหรอ
ว่าแล้วว่าแล้วว่าต้องมี แต่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
ฉันได้ยินเธอเสมอมา
ปึ้ง โอ้โห
ใช่แล้ว อีกนิดเดียว อีกไม่นานเพียงเกินรอ เอานี่ไง ตรงนี้แหละ นี่แหละ
เอาละครับ
มันเป็น cutscene แล้วครับจังหวะนี้ เปิดมาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
สาม สองหนึ่ง
cutscene ละ cutscene ละ จริงๆเราไม่ควรพูดประโยคนี้ เพราะมันจะขัด feel เธอหนีไม่ได้หรอก เธอเห็นทุกอย่างแล้ว ทุกทุกอย่าง ฮ่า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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ประเด็นคือทนมองทำไมลูก หนูทนมองทำไม
เห็นทุกอย่าง แล้วยังไม่จบทีเหรอ จับมือหน่อยครับลุงขอจับมือหน่อยครับ
ก็อาจจะต้องแบบออกไปข้างนอกให้ได้ละมั้ง
โอ้โห ปล่อย ปล่อยผมไป อืม ทางโคตรน่าไว้ใจอะเราว่าเกมเต็มอาจจะเข้าทางแคบนี้ได้ปะ
ไม่แน่อาจจะมีทางให้เลือกนะ
คือบ้านโคตรกว้างเลยอ่ะ
ว่างเกินไปมาก
อ้าว แล้วตันแล้วอ่ะ
เอาเนี่ย
ถามจริง
ไปยังไงอะ
เออ ไม่ ไม่มีแรงผลักผ้าม่านเหรอ ก็เกินไปนะ โอ้โห มึงผลักผ้าม่านมึงก็ออกได้แล้ว ไอ้โง่
อย่าด่าเนาะ
โอเค โอเค โทษที พอดีว่าเราไม่ค่อยชอบแนว แนวสืบสวนสยองขวัญเท่าไหร่ เพราะตัวละครในหนังมันจะดูโง่เกินไป
ประเด็นคือวนกลับเข้ามาข้างในปะเนี่ยหรือออกข้างนอกเริ่มงงอะ
วนกลับเข้ามาข้างใน
อะไรอีก
มืดมากเลย อย่าปิดไฟนะ
ไม่ อย่าปิดไฟนะหมายความว่า
ทรงนี้ไฟดับแน่ๆ ทรงนี้ไฟดับแน่ๆ ห้องนี้แหละ
ใคร
ใครไม่รู้
โดนจับมาเหรอ
อะไร
แล้วเราต้องวิ่งตามเขาเหรอต้องไปดักเหรอ
อืม ดักไม่ได้ด้วย
เฮ้ยรู้ทันด้วยอ่ะ
ดักไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไหนแล้วอ่ะ
งั้นรอมันวิ่งมาหาได้ปะ
มันมืดขึ้นปะแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
เออหายไปไหนละ หายไปแล้วอะ
หายไปแล้ว อ้าว นี่ไง
อ้าวแล้วมันวิ่งวนไปที่เดิมวิ่งวนไป
โหมันหนีแบบ โอ้โหจะวิ่งทันได้ไงอะ นอกจากว่า
หรือว่าเราต้องปิดไฟ
ใช้โหมดย่องเหรอ
มันบอกว่าอย่าปิดไฟนี่
อย่าปิดไฟ
อาจจะเกี่ยวกับไฟ เออปิดไฟได้
โอ
ก็ล่อ้ ล่อให้ไปที่ไฟ
เข้าใจละเข้าใจละปิดไฟให้ให้ผีมันเดินแล้วก็ ให้ทางมันตัน
อือหือ ก็แย่คือ
ปิดตรงนี้มันจะเดินมาปะ เดินมาสองตัวทันปะวะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ mechanic นี้เลยเหรอ โอ้โห mechanic ไอเนี่ยปิดเปิดไฟอ่ะ
โคตรแย่เลย
โอ้โหไม่เป็นไรน่าจะจับลุงได้แล้วแหละ โอเคตรงนี้ตันแล้ว แสดงว่ามันขยับได้ในที่มืดลุง ถ้าตรงไปน่าจะตันละ เมื่อกี้ อ๋อมันเลี้ยวขวาได้นี่หว่าเอานี่เอ้าเฮ้ย โอ้โห
เอ้า
มุดได้ไงอะเอาแล้วเราติด
อะไรวะเนี่ย
ลุงยังมุดได้ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้ลุงมุดทางแคบไปเลยปะ
แปลกๆอ่ะ
โอ้ย puzzle รีดไล่จับลุงถ้าเราปิดไฟตรงนี้ เดี๋ยวนะคิดก่อน ห้องเป็นสี่เหลี่ยม ขนาดสามคูณสาม ผีมีประมาณนี้ ต้องให้ตัวนี้ขยับมาปิดทางทางก็ต้องปิดไฟตรงนี้แต่ต้องปิดไฟตรงนี้ให้ตัวด้านหลังมันไม่มาซวบเรา เหลือคือต้อง อ่าให้เป็นอย่างนี้เราก็จะปิดได้ทางหนึ่งแล้วก็อีกทางหนึ่งตรงนู้น โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ได้แล้วแหละโอ้โหยังเดินได้อยู่
เชี่ยมากเลย
อะไรวะ ใกล้ไปแล้ว
หรือว่าต้องให้มันเปลี่ยนท่าเป็นท่าที่แบบวิ่งผ่านไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ตรงเนี้ยไม่ได้ละ หนึ่งจุด ตรงนี้ได้เหรอเออหรือต้องให้มันเปลี่ยนท่า ถ้าเปลี่ยนท่าต้องไฟตรงนี้
เออให้มันเปลี่ยนท่า ให้มันเปลี่ยนท่าให้แบบ
<sighs>
อันนี้ไม่ได้อะ
นี่มันเปลี่ยนตัวนู้นอ่ะหรือว่าหุ่นแต่ละตัวมัน
คนละไฟด้วยปะ
จุดไม่เหมือนกันเหรอ เอองั้นก็ต้องให้ตัวนู้นมานี่ น่าจะคนละไฟได้แหละเดี๋ยวขอดูตรงนี้กันเพื่อความปลอดภัยเออแค่ตัวนู้นปะ
อืม
นู่นนู่นนู่น อ๋อต้องปิดเปิดเรื่อยๆดูดูดู อ้าว ต้องไม่เห็นด้วยเหรอ เอาเออใช่ต้องไม่เห็นด้วยอ่าไม่เห็นก็ได้ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว อ่าไม่เห็นแล้ว อ่าไม่เห็นแล้วโอเค ก็เดินมาทีละก้าวเนาะมันดูไม่น่าจะบังได้นะตัวเนี้ย ต้องเล่นกับมันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วลุงไปไหนละ
นั่นสิวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
นู่นนู่นนู่น โอ้โห โอเคตรงนี้ตรงนี้ให้มันเดินมาอีก
อือหือ
มันมันดูไม่ใกล้เลยนะ อ่า หรือเราเล่นตรงนี้พลาดเหรอแต่ตรงนี้ถ้าเปิดปิดอีกเราตายแน่
นั่นสิ
เฮ้ย ตรงนี้คือตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวตัวด้านหลังตัวด้านหลังปะเมื่อกี้มันยกขาปะไม่ได้ยก
ไม่รู้อ่ะ
หรือตัวนี้อ่ะต้องดูต้องดูดีๆไม่ใช่ตัวนี้
ดูไม่ออก
มีตัวนี้กำลังวิ่งมากับตัวที่ยกขาเมื่อกี้เอ้ยไอ้เหี้ยถุง เมื่อกี้ยกขาอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้กำลังมานี่
ตัวข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวตัวนั้นด้วยวะโอเคขาหนีบขาหนีบ ขาหนีบอยู่ใช่เหรอ
อืม ชนกันละ
จ้าสองตัวเลย
สองตัวนะ
นี่บั๊กไหมเนี่ย
โอ้ my god
อุ้ยคิมมี่โนโตเรโกเนนะ อ๋อมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาแต่นี่น่าจะบั๊กแล้วแหละ
อืมน่าจะมาไม่ได้ละ
นี่คือเต็มทางหรือยังยัง เกือบไปเกือบไป
โอ้โห
โอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรใคร อย่านะอย่านะ หรือไม่ก็ล่อลุงมาปิดทางเมื่อกี้แหละล่อลุงมาปิดทางเมื่อกี้ลุงอยู่ไหน ลุง ลุงไปไหนแล้วลุง อันนี้ไงแล้วก็ตันละปะ ไม่ตันนี่มันตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้ายได้
อ้าย
ใช่มันตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้ายได้ เฮ้ยนี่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  เอาตัวนี้มันไม่ดัก อ่าทางนี้ตันทางนี้ตันต้องให้ไล่ลุงมาทางนี้แต่ว่าเสียงอะไรวะ
แล้วตอนนี้คืออันไหน
ไล่ลุงไปซ้ายแล้วก็
แล้วเราก็ต้องวิ่งมานี่
ใช่ให้ลุงติดตรง ฮะ how how the ลุงเข้าไปได้ไงวะ เราคิดตามไม่ทันเองหรือว่าเราคิดอะไรผิด
เชฟวิ่งไปนี่ปึ๊บ
คือแกจะอยู่ตรงข้ามกับเราทุกครั้ง
แล้วก็วิ่งไปนู่น
แสดงว่าลุงมาตรงนี้เหรอ เพราะถ้าลุงไม่มาตรงนี้มัน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูลุงนะลุงอยู่นู่นนะลุงอยู่นู่นนะ เราจะให้ลุงมาตรงเนี้ย ลุงมีโอกาสไปทางนู้นมีไฟทางนู้นอีกปะ หรือว่า ต้องใกล้กว่านี้เหรอ ลองดู ลองดู ใกล้ไปแล้วไหมเนี่ย
ไปมาก
มันดูมันดูไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ ไอตัวเนี้ยมีประโยชน์สุดละ ตัวนี้ก็ยังไม่มีประโยชน์
ๆหรือว่าท่ามันไม่ได้
โอเค
ถ้ามันดูวิ่งผ่านได้อะ
อย่างมากก็ได้อีกทีนึงนะ ใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะ แต่ถ้าถ้ามันวิ่งผ่านได้อะต้องเลือกท่าที่มันวิ่งผ่านไม่ได้ปะ
มีไฟตรงนี้เออนี่มันลงรถอ๋อเปิดไม่ได้ Turn off light before opening ต้องปิดไฟให้หมดก่อนถึงจะเปิดประตูลงรถได้โอ้โหอย่าบอกนะว่าจริงๆเราเราทำผิดมาตลอดเราต้องปิดไฟทุกดวงแล้วเปิดประตูลงรถไม่เกี่ยวลุงเลย หรือเกี่ยววะ ลุงดูไล่จับยากเกินไปนะ
นั่นดิ
ลุงดูไล่จับยากเกินไปอ่ะ
ไม่แต่หนูปิดครบทุกดวงหรือยังอะ ถ้าถ้างั้นก็ลองปิดให้ครบทุกดวงดูเออ
เมื่อกี้ไม่ได้ปิด เอาจริงเหรอ งั้นตัวเนี้ย
แต่มัน
ตัวนี้ควรจะอยู่สุดท้ายเลย งั้นงั้นลองชั่งลุงนะ
อืมอืม
อันนี้อันแรกเลยเพราะอยู่สักไกลไกล ปิดอันนู้นแล้วก็เดินอ้อม ให้มันมาเหรอไม่ต้องปิดตรงนี้ก่อนเนี่ย turn off the light before opening the doors or else the power will go out ต้องปิดไฟทั้งหมด เอ่อมีสามดวงใช่ไหมไฟ อ่ะทดสอบกันดวงนี้ดวงที่หนึ่ง ไม่ไล่แล้วลุงไร้ประโยชน์นี่ดวงที่สอง เฮ้ยแล้วตัวนี้ก็จะไล่เราดิเราจะหนียังไงอะ ถ้างั้นดวงนี้ต้องดวงแรก ให้ตัวนู้นมันไล่เรา แล้วก็ดวงนี้ดวงที่สองเหรอ แล้วก็ดวงที่สามลงรถเหรอ
อืม
อุ้ยก็ยากอยู่ดีอะ
แล้วก็วิ่งออก
ไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องตัวนี้แหละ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  ตัวนี้แหละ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 ลุงขอวิ่งตามเลยแล้วกัน เออ แล้วก็ตัวนี้ เออ ไม่พอมีอีกเหรอ อีกดวงคือดวงไหนอะ
นั่นสิ มีกี่ดวงกันแน่ เอ้ยนี่ไงสีแล้ว ปะ
ไม่รู้
มันเขียวอะเมื่อกี้ เออนี่ไงได้แล้ว หรือเปล่า
มันขึ้นอ่ะ
อ๋ออันนี้ยังไฟอยู่
โอ้โหเอามันขึ้นเอง อ๋อลุงคอยเปิดไฟเหรอ ไม่ได
อ๋อลุงมั้นเคยลุงมันคอยวิ่งเปิดไฟเพราะว่ามันไม่อยากให้ไฟปิดปะ
อ๋อแล้วต้องทำไงอ่ะ
ก็ต้องวิ่ง ยังไงวะ
โอ้ยยุ่งยากจังเลย
ลุง นั่นสิอันนี้ดูยากอะ
คือลุงหนีแล้วด้วยแล้วเปิดไฟด้วย
แล้วสรุปหุ่นนี่มี แต่ล่าเราได้หรือเปล่า นี่ก็ยังไม่รู้
ลองไหมลองไหม อย่าดีกว่า
เออ
ลุงเดี๋ยวนะลุงวิ่งเปิดไฟแสดงว่าถ้าเราปิดไฟ
เราต้องติดตามลุงปะ
ลุงก็จะมาเปิด ปะเออปิดตามลุงปะ
ใช่ปิดตามลุงแบบ
ดวงนี้หนึ่ง ไม่ไม่ลุงอ่ะ mechanic ลุงคือมันจะหนีเรา มันจะไปทางตรงข้ามกับเรา
นั่น ก็ลุงก็ ลุงจะไปตรงข้ามกับเรา
เนี่ยลุงจะไปตรงข้ามกับเราเสมอ Puzzle ขนาดสามคูณสามที่ต้องปิดไฟเปิดลงรถและมีลุงคอยเปิดไฟ โอ้โห
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ถ้าเราปิดไฟแล้วลุงไม่มาเดี๋ยวนะ
โอ้ชิต
ลองงี้เลย ลองงี้เลย สองตัวเลยเหรอ
นั่นดิ
แล้วลุงอยู่ไหนแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้ว
ทำไมมันขยับได้อะ
มานี่เลยลุงมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยอ้าว เอาเอาก็ไม่มีอะไรนี่ เอา
แสดงว่าชนลุงไม่ได้ต้องต้องวิ่งปิดไฟที่ มันวิ่งเนี่ยแหละ
โอ้โหต้องปิดไฟแข่งกับลุง
อืม ที่วิ่งไปมา
ก็คือพอปิดไฟแล้วไฟมันเขียวปะ
ใช่พอปิดแล้วมันจะเขียว แล้วเราก็ต้องปิดให้ครบทุกดวง
โอ้โห โอ้โห สมองฉัน
สมองรวนแล้วอ่ะ <laughs> ต้องปิดยังไง
ต้องปิดสามดวง ดวงนี้น่าจะสุดท้ายอ่ะเพราะจะได้ส่องให้ลุงไม่มากวนแล้วก็ปิด หรือดวงนี้ดวงนี้ดวงที่สองเหรอ สมมติว่าดวงนี้ดวงที่สองแล้วกัน ดวงแรกก็ต้องเป็นดวงใกล้ๆตัวที่สามารถมองเห็นได้ก็ต้องดวงเนี้ย ดวงนี้เราสามารถไล่ระยะลุงได้ เฮ้ยอย่า มองอยู่มองอยู่ ลุงอยู่ไหนละ อะ อ๋อไฟตกเฉยๆ โอเคได้ได้สองดวงละได้สองดวงละได้สองดวงละลุงยาลุงยา ลุงยา เชี่ยเราไปทางนี้ไม่ได้ด้วย โอเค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  ดวงที่สามดวงที่สาม ดวงที่สามเลย เอาลุงปิดแล้ว อะไรวะลุง วุ่นวายจริงเลย ก็ปิดมั่วๆเลยไหม
เออลองอะ
ไม่ใช้แล้วสมองสมอง อ๋อนี่ไง เราก็จะโดน
อืม อ๋อแล้วลุงก็จะมาฆ่าเรา
ตาย
โอ้ my god
ไม่เล่นแล้วยากเกิน ไม่ซื้อด้วย